ไทย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไฟนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งไฟแตกหักเลยเจอนักชกไทยด้วยกัน
ครับผม ครับผม
ยังไงบ้างไฟนี้ความฟิตซ้อมเตรียมตัวฟิตซ้อม
ก็ฟิตซ้อมก็เต็มที่ครับซ้อมมา ประมาณซ้อมมาเต็มเต็มที่เลยก็เดือนเป็นเดือนแล้วครับผม
เป็นเดือนนะ
ครับผม
ไม่เคยใช้บริการกัน กับนักรบนี่เคยต่อยกันยัง
ยังยังยังครับ
ร้อยสามสิบห้าปอนด์มีปัญหาเลยไหม
ก็ไม่มีปัญหาครับผม
รูปเกมมันเวทีวางแผนว่ายังไงเกมมันที่ห้านี้
ก็เราก็ตามสไตล์เราอยู่แล้วครับก็เดินเดินเบียดเดินชนอยู่แล้วครับแล้วก็เดี๋ยวไปแก้เกมบนเวทีอีกทีหนึ่งครับผม
หลายคนมองว่าคู่นี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ไม่มีโอกาสครบยกแน่นอน เรามองว่าครบยกไหมน้อง
ก็ ก็ถ้ามีอะไรถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็ ถ้าถ้าผิดพลาดก็มีนับมีน็อกได้ครับจะทั้งคู่ครับผม ครับ
ใครโดนก่อนนะ
ใช่ครับ
นวมเล็กด้วยกัน
ครับ
แพ้นาบินมาด้วยกันทั้งคู่
ครับ
มองว่านักรบนี่มีจุดแข็งอะไรบ้างน้อง
มองว่านักรบอ่ามีความไวครับผมพอก็มีน่าจะมีความไวกว่าเราอยู่แล้วก็ เอ่อเขาก็เดินเหมือนกันนะครับผมแล้วแล้ว แล้วก็ผมคิดว่าน่าจะสนุกครับผม เกมการชกครับ
แล้วบอกได้ไหมจุดอ่อนของเขาพอมีไหมพอเห็นไหม
ก็น่าผมผมคิดว่ากระดูกมวยเราน่าดีกว่าครับผมแล้วแต่ว่า บนเวทีอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับพี่ครับ
การผ่านมวยเราอะนะดูดีกว่า
ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนี้ให้ประเมินตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ให้กี่เปอร์เซ็นต์น้อง
ก็ ไม่ต่ำกว่าเก้าสิบแล้วครับผมเพราะว่าซ้อมอยู่ตลอดครับ
ใช่ครับเรื่องของน้ำหนักเราที่ แรกๆเนี่ยก็ต่อยแบนตัมเวทร้อยสี่สิบห้าคราวนี้ขยับลงมาร้อยสามสิบห้าเนี่ยคุมเยอะไหมครับน้ำหนักนี้
ครับ ก็ไม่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 เท่าไหร่ครับเพราะว่าเราเรายิ่งซ้อมเหมือนเหมือนตัวเรามันมันกระชับลงมาเรื่อยครับผมครับ
เราคิดว่าพิกัดเนี้ยจะยังคงเป็นพิกัดที่ต่อยต่อเนื่องไปไหมครับหรือว่าทำ
ก็ก็คิดว่าน่าจะได้หลายไฟต์อยู่ครับผมครับ
วันนี้ส่งตัวรูปเกมอย่างที่บอกไปว่ามันอาจจะเอามาดูเดือดอย่างไฟล่าสุดที่เห็นนักรบต่อยครับผมเราคิดว่าอาวุธไหนที่เป็นอาวุธที่น่ากลัวมากที่สุดของ
ครับ ก็ก็มี มีความไวแล้วก็มีมีหมัดบ้างครับผมครับ
หลังจบไฟต์นี้อะครับอยากแก้มือกับใครเป็นพิเศษไหมครับ
ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้โฟกัสว่าจะแก้มือใครเป็นพิเศษครับผมก็เจอเจอได้หมดนะครับพี่ครับ
ต้องบอกว่าไฟนี้กดดันไหมน้องเป็นไฟที่ต้องแจ้งเกิดเลย
ก็ก็มีความกดดันอยู่ครับ มีความกดดันอยู่เพราะว่า ในกระแสก็ มองมองไปหลายทางหลายแง่ครับผม ครับ
มองไปในแง่ไหนบ้าง
พูดถึง
ก็ บางคนก็บอกว่านักรบมาสดมาดีครับมาแรง ส่วนเราก็ บางคนก็มองเรามีความอึดแล้วก็มี มีใจก็สู้กว่าอะไรเงี้ยครับผมกระแสกระแสในกระแสครับ
พูดถึงกระแสพอมีมาแบบนี้นี่มันมันบั่นทอนจิตใจในการฟิตซ้อมหรือว่าในการต่อยเราในไฟต์ต่อไป
ไม่ไม่ครับด้วยประสบการณ์ที่เราสู้มาเยอะแล้วในชีวิตนะครับผมแล้วก็ไม่ไม่มีผลกระทบเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวสุดท้ายนี่ครับอยากจะให้ฝากถึงแฟนๆที่จะช่วยเชียร์ในวันศุกร์
ครับผมก็ ครับก็ฝากแฟนๆ เอฟ ซี นะครับผมแฟนมวยช่วยเชียร์เป็นกำลังใจนะครับผมผมผมจะชกให้สนุกแล้วก็ พยายามจะเอาโบนัสให้ได้ครับ
ครับผมครับ